ลั่นทุ่งเลย
พี่มีคนลงว่ายน้ำเห็นแล้ว
เฮ้ยมีคนว่ายน้ำ
อ้าวจะรออะไรทุกคนครับสามสองหนึ่งยิงครับ เอายิงดิ มึงอะบอกได้คำเดียวว่า ไม่รอดแล้วกระสุนเนี่ยพี่เรียนมาจากออกฟอร์ดความแม่นเป็นรองตายยังวะ หานี่ปั๊มยาวะเนี่ย เฮ้ยมันมันลุกขึ้นสู้แล้วแย่แล้วครับท่านผู้ชม มัน โอ้โหกระสุนผมจะหมดปะ ไอ้ห่ามเป็นเป็นบอสปะเนี่ย เฮ้ยบอสซอมบี้ ทึกจังวะ เอาแล้วนะฮะเรามีคนไปเกาะตรงนั้นแล้วหนึ่งคนนะฮะฟังไหนวะฟังไหนวะ
สิบสองนาฬิกา
นายที่ว่ายว่ายน้ำ อยู่ครับหยุดแล้วหยุดแล้ว
ครับหยุดครับหยุดผมหยุดครับ
หยุดครับ
ไม่หยุดผมยิงนะครับไม่หยุดผมยิง
ถ้าคนไม่อยากตายหยุดอย่างนี้นะครับ
ไม่ไม่หยุดผมยิงนะฮะผมมี sniper นะ
นับเป็นหนึ่งนะครับคน
นับหนึ่งถึงพรุ่งนี้เช้าฮะไม่หยุดผมยิงนะฮะ
ตายนะครับ
หนึ่งเอาแม่งขึ้นฝั่งนะมุดใจพูด
แค่นี้ไม่ฟังกันเลย
นี่ฮะเรามาได้ถิ่นเคลียร์วิวนะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นจุดแห่ง พี วี พี ที่
ขวามือฮะเสื้อแดงฮะขวา
มันอยู่ตรงต้นไม้นั่นน่ะ
โอ้โหตรงผมโยเยะน่ะ
แล้วปืนเราก็เป็นเนี่ย เอ็ม พี เจ็ด ไปสู้กับปืน อะไรนะ เอ็ม สี่ ไอ เอฟสกาโอ้โหแต่ละปืน
สกา
ยิงขู่ไปหนึ่งนัดดิ
ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ว่าหลุดรัวๆเลย
อืมยิงไปหนึ่งแจ๊ะเลือดสาดนะฮะ บอกได้คำเดียวอ่ะผมอ่ะตอดอเก่าแม่นปืน เดี๋ยวจะเจกอีกสักนัดหนึ่ง เอาไปคันนี้ยิงไม่ถึงแล้ววะ เอามองไม่เห็นแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังยิงอยู่เลย อ๋อเหยียบไม่ถึง หนึ่งครับ อืมเอ้าหูยกระจาย <laughs> ไม้นี่แหละกระจายเลยฮะท่านผู้ชมนะฮะใครไม่ทันนะดู replay ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
เอาไงดีจะจะลบดีไหมเนี่ย
หมดเลย
<laughs> จะมาลบดีไหมเนี่ยแม่ง โอ้โหไม้นี่ลั่นเลย ขอโทษนะนายเราไม่ได้ทำร้ายนายอ่ะ เฮ้ยมีมีคนพูดว่ะ นายที่ว่ายน้ำอยู่ครับหยุดครับ ใช่ป่าวะ เฮ้ยของมันเยอะมันกระเป๋าใหญ่อ่ะอ้าวรอช้าอะไรยิงไปหนึ่งแจ๊ะ ของฝากจากนัก
พี่เท้ามีอยู่นู่นอีกเหรอ
ของฝากจากนักโรนหนึ่งสอง อืมอุ้ยไม่โดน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 เอ้าไปแต่ตอนไหน
พี่เท้าฝั่งนี้แล้วพี่
รอของโล้นด้วย กี้โล้นได้แจกลายเซ็นไปแล้วหนึ่งเม็ด เฮ้ยอะไรตกกลางทางวะ bandage เอ้าใครทำ bandage ตกอ่ะ เฮ้ยรอซื้อปะเนี่ย bandage ของคนอื่นพอเราก้มปุ๊บ เฮ้ยนี่กระโดดหลบ เอาไปบ้านไหนอะ ไป
เดินเข้าไปเลยฮะ
รอด้วยอย่าพึ่ง จะเข้ารูแล้ว
ได้เสียแน่ทีเนี้ย
อ่า
พามพาม
ฮะ
ผมเยอะไอ้ยผมโดนยิงตายใกล้ๆบ้านพามอ่ะ
อ้าวแสดงว่ามันกำลังจะมาดิใช่ปะ
อยู่บ้านพามเลยอ่ะใกล้ๆกันเลยตายแล้วเนี่ย
เอ้าเสียงปืนมาจากไหนอะเอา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  ใช่ปะเนี่ย
ผมตายวะ
อ้าวชิบหายแล้วตาย
มีสองตัวสองตัว
สองตัวดิเอา
สองตัว
บูสิครับ
พี่ทำ
ตายหนึ่งฮะ
แตงเลย
แตกหนึ่งครับ
อีกตัวนึงพี่
สู้เลยครับสู้ๆเลยครับ
เก็บของผมเลยเก็บของผมไปเลย เดี๋ยวมันตัวใหม่มา
มายังวะเดี๋ยวผมดูด้านขวาให้นะครับ มาดิ หยุดครับผมมาเจ็ดคนนะฮะ โอ้ยเหมือนได้ยินจากเสียงเฮลิคอปเตอร์ อื
มีปีกหรือเปล่า
มจิกไปหน่อยยิง ยิงขู่ อืมเอ้าทำไมสูบไม่ได้วะกดที่ขวาดิอ้าวนี่ไง เฮ้ยมีคนปลดไมค์เว้ย
เซิร์ฟอะไรพี่ทาม
เอากระสุนมันผมมันจะรวมกระสุนยังไงวะ
เซิร์ฟสิบแปดอ่ะ
ใช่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  เอาแม็กอยู่นี่เหรอ
เมื่อกี้ไปอยู่หลังโล่โล่แตกโดนยิงเลย
ผมยังงงเลยเนี่ยวิธีการอ๋อต้องถอดก่อน unlock อ๋อกระเป๋าเต็ม unlock มาปึ๊บเอาอะไรวะเนี่ย กำลังงงกับกระสุนอยู่นึง แล้วก็ทำการรวม ปึ๊บใช่ป่าวะเออเนี่ย รวมเสร็จแล้วก็ใส่เอาแล้วผม drop ปืนไปเหรอวะ ปืน เอ็ม สี่ มีเอามีคนมาแล้วผมยังงงกับปืนผมอยู่เลยเนี่ย โอ้ยห้าคนชิบหายแล้ว
งามไส้แล้ว มาแล้วฮะมาแล้ว
มาแล้วอะไรผมยังเก็บปืนไม่ได้เลยเนี่ย เอ็ม พี เจ็ด มาจึ๊บ
แตกหนึ่งฮะแตกหนึ่งฮะ
แตกหนึ่งฮะ ผมยังเก็บกระสุนอยู่เลย เอาตายเหรอ
ครับผม
แล้วรอแป๊บนึงครับ
พี่ทามพี่ต้องช่วยตัวเองแล้ว
คนตายไหมคนตายไหม
หนึ่งสองสาม
รออะไรอะทามเก็บของเราดิดดิ
อ้าวแตกหนึ่งครับ
เอาฮะ
เก็บของเราดิดเลย
เฮ้ย ผมเหลือสิบนัดอะ ก็ให้โชคดีโชคดี อ่าเรียบร้อยฮะ <laughs> ผมตายแล้ว ก็
ตายไปประมาณสี่ตัว
นะฮะ ดูดิหาทั้งวันเนี่ย โหแม่งมางงของงงอะเก็บหาเยอะแยะวะ เฮ้ยนาย นายเก็บของเอาไหมอะนายจะเก็บของเอาดิเราจะไปให้แจกเด็กๆไม่ไปแล้ว เอาฮะกลับมาตัวเปล่าเหมือนเดิมนะครับ ไปไหนแล้ววะ พูดกดทีป่ะโลโลโล นายหลังต้นไม้อะ ไม่ได้ว่ะยังอยู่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  เฮ้ย เราจะไม่เราไม่ได้จะมา สู้กับพวกมันเราจะไปในเมือง
ถ้าผมออกวิ่งออกไปนี่ผมโดนยิงตายเลย
ก็กดหมอบแล้วก็ออก เอ้าหายไปไหนแล้ววะ อ๋อ มองผิดต้น <laughs> อยู่ยังอยู่ต้นไม้ยังอยู่ เดี๋ยวอ้อมไปให้ เดี๋ยวอ้อมไปฆ่าให้ โอเคปะ
ไม่ต้องหรอกพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องหรอก
เออ อย่าไปกลัวดิ
เดี๋ยว
นักรบอะเกิดมาต้องพีชีพ <laughs> นี่ จะบอกอะไรให้นะ ผมนี่เอา นี่ หมวกสุดน่ารักมาด้วยนะครับ <laughs> ได้ข่าวว่า สามร้อย จี ซี ฮะ ไม่สนใจครับ ใส่ไว้เพราะความแบว ไหนวะ
โยเกิดมาแล้วพี่เดี๋ยวของหาย
พี่โยเกิดมาโจ๊ะมันดิ ของอยู่ไหนวะ
เกิดอยู่เนี่ยพยายามเกิดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมไปฆ่ามันดีกว่าแป๊บนึงนะ มันน่าจะมีประมาณจากที่น้องแมวสัมผัสได้ น่าจะเป็นอย่างนี้ประมาณสองตัว เอ้าไปไหนแล้ววะ อ๋อต้นนู้น เหมือนมันจะเห็นผมด้วยวะ อย่านะ เดี๋ยวให้กูไปเติมซื้อสไนนะ <laughs> บอกในทุกคลิป มัน มันจะยิงผมปะวะถ้าผมว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่ง ไปไหนแล้ววะ อยู่ต้นไหนกันแน่วะเนี่ย อ๋อต้นนี้
ต้นหน้าผม
พี่โยเห็นปะพี่โยข้างหลังพี่โยมีปืนปะ
ไม่มี
พี่โยวิ่งเข้าชาร์จเลยวิ่งเข้าไปต่อยมันเลยพี่
เอ้า โย วิ่งเข้าไปต่อยมาเลย
วิ่ง
วิ่งเข้าไปต่อยเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจ๊อบมันเอาปืนขู่มันเองอะพี่โย เอาเลย protect แล้ว protect ถุยโพโพ protect <laughs> เอาละฮะ พี่โย ข้างหน้าต้นไม้เห็นเปล่า
ต้นไม้ผมอะข้างหน้าต้นไม้ผมอะ
ผมกลัวแม่งมีอ้อมมาว่ะ แม่งล่อซื้อหลายรอบอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วพี่โย โอ้ยมันเห็นพี่โยแล้ว อ้าวตายแล้วเหรอ
แตกแตกแตก
เย็ดเค พี่โยฆ่าได้อ่ะ
เฮ้ยพี่โยทำอะไรอะ
ยิงธนู
เฮ้ยธนูนัดเดียว
เฮ้ย นี่ธรรมดานายพราน
อ๋อมันคงไม่มีเลือด
นายพรานครับ มีของว่ามันอะไม่มีของก็ทำซ่านะเดี๋ยวเหอะ
ไม่เก็บของผมก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้เก็บของกันดิ
มันเอามาแค่เอ็มสี่
รู้สึกว่า
เดียว
หมวกแมวนี่แม่งน่ารักอย่างเดียว ไม่อย่างพออย่างเดียวไม่พอนะ ยังกากด้วย <laughs> แสงก็ส่องไม่ได้ <laughs> โอ้ย ก
พี่โยทางนี้
ลางคืนเนี่ยทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ทางนี้
แต่ว่ายังไม่มืดนะ แต่ก็เกือบแล้วอะ มาเร็วๆทุกคน
เดี๋ยวพี่โยรีบมาเลยเดี๋ยวไม่เกิดมาแน่
มันไม่มีซื้อเกิด
มันมีโหไม่ยศตั้ง assassin น่ะ
assassin เลยเหรอ ทำไมกระจอกไง assassin เนี่ย โอ้โห
ไม่กระจอกนะพี่มันยิงผมโดนหัวหลายนัดละ
ไม่เห็นโดนเลยเนี่ย เลือดไม่เห็นลดเลยเนี่ย <laughs> อยู่ซะอีกฝั่ง <laughs> เลือดผมเลยครับ
เลือดผมมาแล้ว
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีใครอะปลอดภัยดี พี่โชว่ายน้ำมาเร็ว ดูดโหนี่งกจริง ดูดทุกอย่าง เร็ว ละทิ้งไว้บ้างก็ได้ ดังที่พุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ตรัสว่าอะไรดี เร็วๆ
มีมีมีตัดว่าอีก
ไม่รู้ พี่โยดูนี่น่ะ เขาบอกว่าอย่าโลภคนเราเกิดมาจะมีกิเลสใช่ไหม ตัดทิ้งไปแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวกิเลสจะตายเอานะ เอ้าพี่โยหาย อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยนานจังวะ นี่ดูดทั้งแม่น้ำเลยปะเนี่ย อ๋อมาแล้ว
อุ้ยในเมือง
เราแต่ว่าวันนี้สงบมากเลยนะ
สีแดง
ไม่มีเสียงปืนเลยเลย
ได้ยินเมื่อกี้
ก็ปืนเราเนี่ยแหละ
ไม่ไม่ไม่ในเมืองอะ
อ้าวพูดปุ๊บ มาละหนึ่ง คราวนี้จะบุกทางฝั่งไหนดีครับ คราวที่แล้วไปตายทางฝั่งเหนือ <laughs> เหลือทางตอนใต้นะฮะ เรายังไม่ตาย อ๋อมันมาแล้วนะ อ๋อมันเกิดมันมันมันซื้อเกิดมาเหรอ ยิงไหม ผมไม่มี ผมไม่มีไอเนี่ย โอ้โห ไม่ได้โดนเลยครับ <laughs> ไม่มีคำว่าใกล้เคียงเลยนะ <laughs> ไม่มีคำว่าใกล้เคียงเลยนะ
พี่โย พี่โยจะขาทำไมอะมันเห็นนี่
เอ้า มันจะกำลัง เอ้ย มันไม่มีไอ้นี่เว้ย อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ night vision ยิง
โอ้ยโดน
หนึ่งสอง ยิง โอ้โห ลดมาหน่อย ลดปืนลงมาหน่อย เออ ลงมาอีก เอ้า เหมือนจะยิงผมว่ะ <laughs> ไหนวะ
โดนโดน
โดนซ้ายน้อง
แล้วว่าเดี๋ยวยิงดีกว่าเบืองกระสุน
เออ
แม่งมันยิงมันยิงมาผมลดแค่เส้นผมอะ
พวก พวก พวกไก่อะอย่าไปสนใจเลย นึกถึงปลาปิรันย่าแล้วกลัว มันน่ามันน่าจะปล่อยเลี้ยงมาสักตัวนะ
ปล่อยเข้ดีกว่า
ไอ้เค <laughs> ปริญญาน่ากลัวนะเจอไอ้เค เขาบอกคน คนร้ายกว่าเสือ เอ้า เราไปเล่นน้ำทำไมเนาะ เงียบครับ ผมได้ยินเสียง เสียงน้ำผมกลนนี่แหละ หลับอยู่ ว่าเสียงอะไร โอ้โห
มันเป็นเสียงซอมบี้อะพี่
มีเหรอ อ๋อ เมืองนี้ก็มีซอมบี้นี่มา ลืมลืมนึกว่าเป็นเมือง พี พี
โอ้โห
ไหนวะ มันอยู่ มัน มันข้ามมาป่าวะ <laughs> จะซูมไป
มันเสียงมันข้ามน้ำมาเลยเกิน
ใช้นี่ซูมเฉย
ขึ้นบ้านดีกว่า
ไหนวะ มีมา ปลอดภัยครับ
ในป่านี่สาดกันยับเลยโอ้โห
ในป่านี่ยิงในพาน
ขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่า
ในพาน <laughs> ในพานนี่ล่ากันทุกวัน ระวังนะ ขึ้นไม่ดูตาม้าตาเรือ
โอ้โหตรงนู้นแบบว่า
<laughs> มีปะ ฝั่งในบ้าน ในบ้านมีปะในบ้านมีปะ
โอ้เยอะแยะ
มีคนว่าในบ้าน ไม่มีปลอดภัยดีครับ เคลียร์ หรือภาษาอังกฤษเรียกสั้นๆว่า เคลียร์ ภาษาไทยก็ เคลียร์
ภาษาไทยเครียด
เอาเออ เครียด อุ้ยอย่าบังดิ ไม่มีใครเลยวะ ในพราน ในพรานต้องอยู่ที่สูงได้เปรียบ ไม่มีเลยวะ
ของเขาก็เป็นพานหม่องเราเป็นพานหมก
เรา พานโจ๊ก <laughs> เละอย่างโจ๊กเนี่ยโดนยิงทีเนี่ย
โจมาโจโซจูอะ
ฮะเกี่ยวเลยวะ
โจ๊กสีชมพูป่ะ
ฮะเลอะไม่ใช่แล้วเริ่มไปกันมั่วแล้ว
ใช่ป่ะนั้นป่ะ พระเจ้าพระเจ้าโจ๊กป่ะโจ๊กสีชมพูป่ะ
เหมือนซอมบี้จะจะขึ้นบ้านเลย มาดิยินดีต้อนรับ ไม่มีใครอ่ะเราก็ต้องไปบูดิเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมผมนอนอยู่
มาแล้วมาแล้ว
โหผมนี่นอนแทงเลยครับ อุ้ยวันหลังอ่ะอย่ายิงนี่เปลืองหน้าไม้เก็บไว้ยิงคน ใช่ไหมครับ
มีคนเกยโอ้โหเต็มยศมาเลย
ไหนเต็มยศแล้วก็ต้องยิงให้หมดยศ
อยู่ฝั่งนู้น
ไหนไหนไหนดูยังไงวะ
ต้นเกิด ไม่เคยโดน โดนฟัน
ไหนวะไหนเครื่องเต็มยศ
มันจะวิ่งมันจะวิ่งไปไหนแล้วนะ
ไหนวะ
มันหมอบเฉย
ไหน อยู่กันคนละที่ปะเนี่ย
นู่นตรงหินนู่นนี่เห็นแล้ว
คนละหินมันมีกี่หินวะเนี่ยในแบบนี้
อ๋อ ไม่รู้
อ๋อเห็นแล้ว
จะห้าหกอ่ะ
เห็นแล้ว
แน่
เอา sniper
ยิงไวเด้อ
นั่นแน่ทำเป็นหันมี night vision มันมองเห็นบนตึกวะเนี่ย น่าจะเห็นแล้วนะ จังหวะนี้ฮะ ธนูมันไกลโอ้โหธนูก็ไม่
โอ้ยเกิดสองคน
ไหน
เกิดสองคน
โอ้โหเอาละฮะเราจะมาดูกัน
เฮ้ยมันส่องทางเราแล้ว
ว่าเขาจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะฮะ เอามาส่งมาทางเราเหรอ
มันส่องมาทางเราอ่ะ
อ้าว ใช่จริงปะเนี่ย
ใช่ส่องทางเรา
อ้าวก็มันเห็นคนอยู่บนบ้านเนี่ยมันดุกดิกดุกดิกดุกดิก เดี๋ยวเราปิด night vision ดิ มันก็ต้องเห็นดิวะ
นี่ทักทายหน่อยทักทายหน่อยฮัลโหล
Hello กดพูดไทยได้กฎหมายได้ผมด้วย Hello where you come from My name is Joke เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
เอาเฮ้ยมันเกิดข้างกันเอาแล้ว
เฮ้ยไหนไม่ใช่หาไม่เจอแล้วเนี่ย
พวกกันนี่มา
อ๋อเห็นแล้วเอ้ามันเพื่อนกัน มันบอกเห็นคน
ชิบหายแล้ว
มันบอกเห็นคนอยู่บนบ้านไหมน่ะอ้าว เหมือนเขาจะเห็นเราด้วยนะ
มึงสองมาทำไม
แหมต้องเหมือนเพื่อนเล่นเลย Hello where you come from My name is Joke Yeah
เฮ้ยมันจะเอา
I think เอ่อ เอาไงอะ
มันดันมา
ก็รอฆ่าดิพี่โยมีระเบิดเปล่า เอาดิ เราใส่หมวกแมวสู้หน่อยเว้ย นี่เอาไว้ตรง เอฟ หก เอฟ หก คือระเบิด มาดิ
มันมาแค่สองคนเรามาสามมันไปซ่อน
เออพี่โยแอบไว้หนึ่งคนนี่ไงเราดักกับดักมัน
ยังไม่เห็นเรายังไม่เห็นเราเฮ้ยมันยังไม่เห็นคนอื่น
ไม่เห็น ไหนวะอยู่ไหนเดี๋ยววะ ต้นไม้มันก็เยอะจังเลยนะ ผมว่าจะไปตัดมั้งแล้ว ไหนวะน่าจะอยู่ต้นไม้นั้นนะ ต้นไม้ต้นนั้นนะอ๋อเห็นแล้วส่องกล้องอยู่ Hello where you go from
มันส่องเราไม่เลิกอะ
Yeah I โอ้โหส่องเป็นนกเลยผมไม่ใช่นกผมคน เฮ้ยมันกระโดดมาแล้วอ่ะจ้องกระจ้องกระจ้อง แล้วผมไปแอบหลังต้นไม้ดีกว่า คนไทยใจกล้าหาญ ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันจะมาต้นต้นไม้แล้ว ต้องดันก่อน
แหมพูดเป็น .a นะเราต้องดันเหมือนกัน
โอ้ มันกำลังเข้าป่าแล้ว เดินบอยแบนด์เลย
สงสัย สงสัยพี่แกเขาจะมาว่ะเราก็ เราก็จะทำการดักนะฮะไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม โยปาระ
เอ้า
โยปาระเบิดโดนตัวเองใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วเป็นไงครับ
เอ้ยขึ้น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 มาเก็บของ
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งเหรอเอา นี่โถ
แตกสอง
ฝีมือระดับ ผ่านโจ๊ก
ขึ้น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 มาเก็บของให้หน่อย
เก็บของมันก่อนแป๊บนึง
ปาระเบิดแม่งระเบิดโดนตัวเอง
พี่โยนี่โถเอ้ยใช้ไม่ได้เลยอะ นายจำหลังไว้นะ
ไปทำเก็บของ
เราอะ
ไปทำเก็บของตรงนู้นเลย
ผมเก็บอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผีมันมาไม่ใช่เหรอ นายจำไว้นะเราอะ ผ่านโจ๊กจำชื่อไว้เลย ไม่ใช่โจ๊กธรรมดานะครับ
รู้รู้
โจ๊กหมู หมูก็โจ๊กอร่อยเหาะครับนัดนี้ ไอ เอ็ม ไอ ด้วยอ่ะโอ้ย
ใช่เหรอ
อร่อยอ่ะเอาแค่เดียวครับ
สุดยอด
พระเจ้าให้ตายเถอะกระเป๋าเต็มเลยที่ดูดิ ว้าว พระเจ้า เราต้องอย่าโลภเอาแค่นี้พอ เอารออะไรครับดิสสิครับ <laughs> ปืนสั้นนี่เก็บไว้ไม่เอา โหไม่มีเข็มฉีดยาด้วยสงสัยสงสัยจะกลัวโอ้โหบอกได้คำเดียวครับ
พี่เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเรา
ไม่ใช่บอกแล้วว่าเจอพานโจ๊ก มีแก๊สโซฮอล์ด้วยมันจะเอาไปทายาไงวะ
ดูพี่โอ
ไหนดูพี่โยหน่อยดิศพพี่โยเหรอ โอ้โห คนอะไรฆ่าตัวตาย เฮ้ยโดนผีกัด โอ้โหคิดดูดิ อยู่ตั้งนานไม่เคยเสียเลือดให้ใครเสียเลือดให้ผีเฉย ขอกินยาหน่อยดิเอายาเอ้าเมื่อกี้มันไม่มียาเลยเหรอมีปะ อ๋อมีแบนเดดโอ้โหแบนเดดเจ็ดอัน พระเจ้าให้ตายเถอะ เราไม่เคยสะสมอะไรเยอะขนาดนี้ เราขอกินนายพัตตาดหน่อยนะอย่ากดเรานะ หนึ่งสองอือหือพัตตาดอร่อย A M I M I โหมีแม็กหนึ่งแม็ก ธรรมดาครับ ปึ๊บเก็บพโนโจะ เฮ้ยโหของพี่โยผมว่าเก็บของพี่โยแล้วเราหนีกันดีกว่าปะ <laughs> ไม่เยอะของของของฝั่งนู้นอีก เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาแคนมาแน่นอนเลยเอาไอเดีย
เออพี่โอรีบมาเก็บแล้วดิสเร็ว
พี่โยเร็ว
โอ้ยเก็บให้ผมแล้วดิสก็ได้มั้ง
ไม่ได้ของเต็ม
ดิดอะไรเราเราต้องสู้จนสิ้นเลือดจนสุดท้ายฮ่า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  ไม่มีใครมาแล้วอ่ะ กดทีพูดให้ผมที่ละ มานอลาดหน่อยทีเหงาเฮ้ยไม่ได้อยู่นอลาด เคลียวิว อยู่บ้านเคลียวิว บ้านหมู่แปด หลังที่สองมาหน่อยครับอยากเจ็บ
มารับผมหน่อยครับ
รับอะไรเล่าไม่ใช่รถแท็กซี่ว่ายน้ำมา พูดอย่างกับรถเป็นรถแท็กซี่
โอ้
มีคนเหรอ เดี๋ยวเราก็ว่าแล้วก็ทำการ
ดีดีกว่า
ดิสดีกว่านะครับ เป็นการรักษารักษาตัวนะฮะ ใครที่ว่าผมปอดก็ได้ครับผมผมยอมรับครับ ผมปอดครับ ผมไม่เคยเก็บของได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ เก็บของได้ขนาดนี้ฮะ รวมของพี่โยด้วยฮะเอ้ยไม่ใช่
ฮะ
พี่โยไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บเลย โอเค เช็คของก่อน โอเค มีเท่านี้
ได้ซีแม็กมาเจ็ดแม็กอะ ซื้อสกาไนท์มาด้วย
สี่แม็ก เจ็ดแม็กเลยเหรอ
เจ็ดแม็ก
โอ้โหแบ่งหน่อยดิ เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยเอ่อหมวกหมวกแมวสุดน่ารักนะฮะ ก่อนไปก็ต้องทำการนี่ครับ แอบใต้เตียง ถ้าไม่แอบนี่ตายได้นะฮะ อยู่ข้างบน ครับ สวัสดีครับ